สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว Winelineup ทั้งหลายนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วแบบนุ่มๆ ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่นะ วันนี้ไวน์ที่เราได้มาประทับอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นไวน์ของอเมริกาใต้ ดูกันเลยดีกว่าทาดาดาดา คราวนี้ที่นำมาเสนอเป็นไวน์ของชิลีนะจ๊ะ หรือที่เราเรียกกันว่า Chilean wine ไวน์ขวดนี้เนี่ยนอกจากว่าเป็นไวน์โลกใหม่แล้ว ยังเป็นไวน์ที่บริษัทและตัวบ้านที่ทำเนี่ยก็ยังใหม่กิ้งกิ้งอีกด้วย เพราะว่าเพิ่งจะมีอายุอานามเนี่ย ถ้านับไปตอนนี้ก็เพียง สิบห้า ปีเท่านั้นเอง เพราะว่าบริษัทของเขาเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม create เจ้าไวน์ตัวนี้มาตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จ้ะ เขาชื่อว่า Isla Negra จ้ะ อ่า มันแปลว่าอะไร Isla แปลว่าเกาะนะคะ แล้วก็ Negra เนี่ยก็แปลว่าสีดำในภาษาของชิลีเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลแล้วก็คือเกาะสีดำนั่นเอง ทำไมเกาะสีดำ เพราะว่าเกาะเนี้ยมีหินล้อมรอบอยู่เป็นสีดำๆอยู่รอบเกาะเต็มไปหมดเลย และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะของเกาะนี้ก็คือเป็นที่สิงสถิตของเหล่าบรรดา artist กวีทั้งหลาย มีคนหนึ่งที่ดังมากๆเลย ปาโบล เนรูดา เป็นชาวชิลีที่ได้รับรางวัลโนเบล โอ้โห และคนนี้เนี่ยน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเวลาที่เขาเขียนกวีเนี่ยนะคะ เขาจะใช้หมึกสีเขียวเท่านั้นในการร่ำบทกวีของเขา รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเขาเชื่อว่าคือ hope ค่ะ นั่นก็คือความหวัง ชาวชิลีเนี่ยก็คงเชื่อว่าสีเขียวเป็นสีของความหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยกวีนายนี้เนี่ยแน่จริงๆ แนะนำอย่างหนึ่งเผื่อว่าจะเขียนอะไรไปจีบใครหรือไงเขาเนี่ยก็เขียนด้วยสีเขียวก็ดีนะคะเดนว่าเรามีความหวังค่ะ เอาล่ะมาเข้าเรื่องไวน์ของเราเลยดีกว่า ดูซิว่า Isla Negra ซีรีส์ของตัวนี้เนี่ยคือ High Tide High Tide เนี่ยนะคะ แปลเป็นไทยก็คือกระแสน้ำขึ้น ทีนี้ตรงนี้เป็นเกาะเนี่ยเขาก็น่าจะหมายถึงทะเล เขาก็อธิบายไว้ว่าเจ้าไวน์ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบว่า superb ก็คือยอดเยี่ยมที่สุด มีความครีเอทีฟมากมายที่ไม่สามารถจะคาดเดาได้ในบางครั้ง ซึ่งก็เหมือนกับทะเล ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า High Tide Isla Negra มีอะไรดีๆบ้าง อ่ะ เรามาเปิดดูเลยดีกว่าค่ะ โอ้สำหรับไวน์นี่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นฝาบิดด้วยเราไม่ต้องใช้ corkscrew รักษาสิ่งแวดล้อมดีค่ะ แล้วก็มันก็ง่ายด้วยสำหรับว่าถ้าเกิดว่าเราไปในที่ที่เราไม่มีที่เปิด ไหนดูเซ โอ้ เจ้า High Tide เนี่ยนะคะทำมาจากองุ่น Chardonney ค่ะ แล้วก็เป็นวินเทจ ตัวนี้ที่ได้มาคือปี สองพันเจ็ด ก็นับตอนนี้ก็ประมาณ สาม ขวบ ถือว่าเป็นปีที่กำลังทานของพวกไวน์โลกใหม่ที่ใหม่ๆพอดี เพราะว่าไวน์ขาวมันจะไม่เก็บนานนะคะ ดูเลย อืม สีสันนะคะที่เทออกมาแล้วเนี่ย พี่แพรรู้สึกว่ามัน มัน light light นะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือห่างขนาดเนี้ย ยังได้กลิ่นมันเลยอะ อืม โอเค ขอดมดูก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องกลิ่น ซึ่งเขาจะเรียกว่า bouquet คุณก็จะมีความประทับใจแรกเลยสำหรับกลิ่นที่ได้ จากเจ้าไวน์ตัวนี้นะคะ กลิ่นผลไม้แบบเพียบมากๆเลยอะสิ่งที่พี่แพรได้กลิ่นขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นผลไม้จำพวก citrus citrus เนี่ยนะคะจะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจำพวกส้มหรือมะนาวที่มีเกล็ดแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเกล็ดนั่นแหละค่ะลองนึกกันดู สดชื่นมากๆเลยดมเข้าไปแล้วสดชื่นมาก body ดูเบานะแต่กลิ่นเนี่ย ดูเขาเรียกว่ากลิ่นมันฟูมากอะขอลอง taste แรกดู ว้าว love เลยอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะสิ่งที่เข้าไปทำความสนุกสนานอยู่ในลิ้นในปากพี่แพรเนี่ยนอกจากกลิ่นที่จะได้กลิ่นผลไม้ citrus แล้วเนี่ยพอมันซึมซาบเข้าไปที่โคนของลิ้นเนี่ยตอนนี้เริ่มได้กลิ่น pineapple pineapple คือสับปะรดมันค่อยๆแบบอบอวลขึ้นมาในระหว่างที่แบบพูดด้วยอยู่เนื่องจากมันเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลืนลงไปเนี่ยทั้งรสแล้วก็กลิ่นพอมันทำความผนวกกันแล้วเนี่ยมัน perfect มากเลยสำหรับรสในปากตอนนี้ สดชื่นมากไม่น่าเชื่อเลยว่าไวน์ที่มีอายุยังเด็กมากขนาดนี้นะคะแล้วก็เป็นบ้านที่เพิ่งจะทำไวน์เนี่ยทำได้ดีมากรสชาติประทับใจสุดๆ body ที่รินออกมาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกค่ะว่าดู medium ดูเบาๆไม่น่ามีอะไรแต่ว่าพอกลิ่นแล้วเนี่ยประทับใจพอรสแล้วยิ่งประทับใจเข้าไปใหญ่สำหรับองุ่นพันธุ์ Chardonney ของ Isla Negra Series High Tide เนี่ยประทับใจมากค่ะขอแนะนำเลยว่าถ้าใครได้มาก็รีบนำไปอวดไปโชว์ไปเปิดไปดื่มกันซะรับรองว่ามีความสุขแน่นอนคิดว่าไวน์ขวดนี้เหมาะมากนะคะสำหรับทุกๆสถานการณ์ที่คุณจะใช้ไม่ว่าจะเปิดทานเฉยๆในตอนบ่ายหรือตอนค่ำหรือระหว่างมื้ออาหารเนี่ยถ้าระหว่างมื้ออาหารเนี่ยขอแนะนำเลยว่าปกติเนี่ยถ้าไวน์ขาวทั่วๆไปที่ไม่ได้มีรสจัดจ้านแบบนี้เนี่ยก็อาจจะแนะนำพวกเนื้อขาวเช่นไก่หรือว่าปลาหรือซีฟู้ดแต่ตัวนี้เนี่ยพี่แพรคิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้ดีด้วยกับพวกพาสต้าที่เป็นครีมอืมอาหารไทยเนี่ยก็เหมาะนะคะอาหารที่ค่อนข้างมีรสจัดจ้านนิดหน่อยน่าจะทานกับไวน์ตัวนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยพี่แพรแนะนำว่าเป็นพวกแกงกะทิอะแกงไก่แกงหน่อไม้เขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยลองดูน่าจะเข้ากันได้ดีรับรองว่ามันจะตัดกันไปตัดกันมาทำให้ เจริญอาหารมากขึ้นอร่อยมากจริงๆ confirm สำหรับไวน์ขวดนี้เนี่ยขอโทษจริงๆค่ะที่ไม่สามารถจะบอกราคาได้เพราะว่าบังเอิญมีคนใจดีให้เป็นของกำนัลมาแต่ถ้าหากว่าใครสนใจจริงๆแล้วเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท vino isla negra dot c l ค่ะส่วน distribute ในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองไปดูแต่บอกไว้นิดนึงว่าไม่น่าจะแพงเพราะว่าไวน์ชิลีเนี่ยเป็นไวน์โลกใหม่ คุ้มค่าราคาดีอร่อย แนะนำแนะนำจริงๆชาว Winelineup